ของสบางจะขายยันคลอดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์เยอะแยะ ท้องแข็งมากแข็งเหมือนลูกแตงโมคือ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันไปส่งของนะ อันนี้คือของทั้งหมดที่เจขายอยู่นะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋าน้ำหอมรองเท้าอะไรประมาณนี้นะ วันนี้มาวินก็กำลังช่วยขนของลงไปไว้ที่รถนั้น เดี๋ยววันนี้จะไปส่งของกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะร้านเอเชียมาร์เก็ตด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็มาวินก็ <laughs> ทยอยขนไปเรื่อยๆนะ นี่ นี่ค่ะ ก็รอบนี้มีทั้งหมดห้ากล่องนะคะ ก็จะมีกล่องเล็กๆ มีกล่องเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของเจนะ ตอนนี้รกมากเลยเพราะยังไม่ได้จัด แล้วก็จะมีอันนี้พวกบินต่างๆเนาะ แล้วก็จะมียังมีของเหลืออยู่อันนี้อยู่ในสต็อกนะคะ ก็คือเดี๋ยวเจจะไลฟ์สดขายพวกนี้แหละนี่นะคะ นี่นะที่มีก็จะมีนี่เห็นไหม มีพวกโทลี่นะคะ อันนี้คือออกใหม่เลยนะ นี่น่ารักมากนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ย ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจจะลองไลฟ์สดขายดูนะคะ แล้วก็ส่งของอาทิตย์หน้าเลย อันนี้ก็เป็นพวกหนึ่งซิปสองซิปนะคะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์เยอะแยะเลยนะคะ นี่ทั้งหมดนะคะที่จะส่งรอบนี้ นี่ แฮ่ นี่นะคะก็จะเป็นของที่เจจะส่งไปไทยนะคะ รอบนี้มีทั้งหมดห้ากล่องนะคะ ก็มาส่งที่เดิมเลยที่เซนทูไทยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงเหมือนเดิมนะคะ เจก็ขายเหมือนเดิมนะคะ มีกระเป๋ามีของมีสบางจะขายยันคลอดเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะขายรอบท้ายคืออาทิตย์หน้านะ เผื่อถ้ามีคนสนใจก็เดี๋ยวเจจะลงรูปไว้ให้นะคะ นี่ นี่นะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะไปช้อปปิ้งต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาซื้อของแถวนี้ก่อนนะ เพราะว่านานๆจะเข้ามาในนี้นะคะ นี่นะคะ ดูลำไยนะคะ หกสิบเหรียญกล่องนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ นี่ส้มโอ มาวินชอบมากเลยอะ นี่นะคะ แต่ว่าที่นี่แพง เจจะชอบซื้อผลไม้ที่เขาตัดแต่งแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อืม นี่ มังคุดที่นี่แพงมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนี่ นี่นะคะ ครึ่งกิโลประมาณ สิบสามเหรียญนะคะ นี่ นี่นะคะ
Uh, where are they from?
มะพร้าวนะคะ เก้าลูกนะคะ ประมาณพันกว่าบาทนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ ไปหาซื้ออันนี้กัน ตอนนี้เจก็มาโรงพยาบาลนะคะ มาฉีดเข็ม อ่า ตอนนี้เจก็มาโรงพยาบาลนะ มาฉีดโควิดนะคะ เป็น booster นะ เป็นของไฟเซอร์นะคะ อันแรกนะ เจฉีดจอห์นสันนะคะ แล้วก็ผ่านมาแล้วให้ฉีด เอ่อ เข็มที่สองได้นะ หมอแนะนำให้ฉีดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ป้องกันเด็กด้วยนะ ตอนแรกเจก็ไม่ค่อยกล้าฉีดนะคะ เจอ แล้วก็กรอกเอกสารนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นั่งรอคิวนะคะ นี่นะคะ เจก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะ เป็นไฟเซอร์นะ เข็มแรกเป็นจอห์นสันนะ เข็มที่สองเป็นไฟเซอร์นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ท้องเจแบบใหญ่มากนะคะ คืออึดอัดมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบจัดของนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เจรู้สึกท้องแข็งอยู่บ่อยๆนะ ก็กลัวจะคลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็อยู่ๆก็ท้องแข็งนะคะ แบบ สองสาม ครั้งแบบถี่ๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกมันตรงนั้นมันปุ๊บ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 เจก็อธิบายไม่ถูกนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวต้องรีบจัด แล้วก็เดี๋ยวแพ็คกระเป๋านะคะ สำหรับไปโรงพยาบาลด้วยนะ เพราะว่าอะไรจะเกิดเราก็ไม่รู้เรื่องนะ ของน้องเยอะมากๆเลยที่ซักแล้วนะคะ เยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะมาจัดของนะคะ จะมาจัดใส่ลงไปในตู้นี้ให้น้องนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ลองวางดูนะคะ นี่แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนแพมเพิร์สน้องนะคะ แล้วก็มีกระดาษนะคะ กระดาษอุ่นๆ แล้วก็มีถุงใส่แพมเพิร์สนะคะ นี่ชั้นแรก ก็จะเป็น diaper ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นของ newborn นะคะ แล้วก็เป็นกระดาษเปียกนะคะ ไว้เช็ดก้นน้อง ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้านะคะ อันนี้ผ้าอ้อมต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นผ้าปูที่นอนน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ให้เขาเรียกอะไร อันนี้ก็เป็นจุกนะคะ ให้น้องดูดนะคะ นี่เป็นพวกครีมนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอน้องเกิดก็จะเอาออกไปไว้ในห้องน้ำนะคะ จะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวกับครีมอาบน้ำนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นแบบ newborn นะคะ อันนี้ newborn อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ กันเปื้อนนะคะ แล้วก็จะมีถุงเท้าน้อง แล้วก็มีถุงมือนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นสามเดือนนะคะ สามเดือน นี่นะคะ ก็จะแยกไว้ อันนี้เป็นชุดหนาวของสามเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่อตัวน้องนะคะ เวลาน้องนอน แล้วก็จะเป็นหมวกนะคะ น้องเกิดหน้าหนาวนะคะ หมวกก็จะเยอะนิดนึงนี่ ดูน่ารักมากเลยนะ นี่ เตรียมตัวไว้ไปหาเห็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหกเดือนเลยนะ หกเดือนถึงเก้าเดือนนะคะ ก็จะเป็นนี้เป็นชุดหนาวนะคะ แล้วก็จะมีผ้า นี่นะคะ ไม่เยอะนะคะ มีนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นที่ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วของน้องนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกโป่งที่เอามาจากงานนะคะ มันยังสวยอยู่เนาะ นี่นะคะ ยังไม่ได้เรียบร้อยดีนะ อันนี้เจ เดี๋ยวเอาไว้ในตู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดนมเจทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็ใส่ในถุงไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มุมเล็กๆของน้องนะคะ เดี๋ยวบางอย่างก็ยังหาที่วางไม่ได้นะคะ นี่อย่างวันนี้นะคะ เจก็รู้สึกตัวเองอะท้องแข็งถี่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะมีนัดหมออีกทีคือวันศุกร์นะ เดี๋ยวต้องไปถามหมอนะคะ ก็เคยคุยไว้แล้วครั้งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าท้องแข็งในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ท้องแข็งเนี่ย ติดติดถี่กันหกครั้งเนี่ย คือต้องไปหาหมอเลยนะคะ แต่เจนับเมื่อวานนะคะ ได้ประมาณสามครั้งนะคะ ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ คือท้องแข็งมาก แข็งเหมือนลูกแตงโม คือแข็งทั้งท้องเลย แล้วก็เจรู้สึกตรงนั้นมันปุ๊บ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 นะคะ บอกไม่ถูกนะคะ เพราะเจก็ไม่เคยมีลูกเนาะ ว่าเวลาคนพร้อมที่จะท้องมันเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ แต่ก็วันนี้เราจะกินสเต็กกันนะคะ อืม น่ากิน นี่นะคะ พ่อครัว <laughs> เสร็จแล้วนะคะ อาหารคนท้องวันนี้